สวัสดีครับ ธนพงศ์พันธ์พิกุลจากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล Ramathibodi วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมได้มามีโอกาสร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อวินิจฉัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำลึก ตามแนวทางปฏิบัติทั้งภายในและก็ภายนอกแผนกรังสีวิทยา ที่หยิบยกเอาเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมเหตุผลเนื่องจากว่าการส่งตรวจอัลตราซาวด์เพื่อวินิจฉัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำลึก ถือเป็นการส่งตรวจที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับจากสถิติของภาควิชารังสีวิทยาเนี่ยเราพบว่าใน หนึ่ง ปีมีการส่งตรวจอัลตราซาวด์เพื่อวินิจฉัยภาวะดังกล่าวนี้เนี่ยเกือบ ห้าพัน รายต่อปี นั่นก็หมายความว่าเกือบ หมื่น ขาต่อปีนะครับผมที่ทางรังสีแพทย์ที่ Ramathibodi เนี่ยจะต้องทำกัน ทั้งๆที่ข้อบ่งชี้ของการตรวจเนี่ยมีสองข้อบ่งชี้เท่านั้น ข้อบ่งชี้แรกนะครับตรงไปตรงมาก็คือเรื่องของการตรวจเพื่อวินิจฉัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำลึกส่วนขา ส่วนอีกข้อบ่งชี้หนึ่งนะครับเป็นการช่วยวินิจฉัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดงของปอดนะครับสำหรับการวินิจฉัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดงของปอดหรือ pulmonary embolism นะครับผมที่กล่าวว่าอัลตราซาวด์เป็นเพียงการช่วยตรวจนั้นเนี่ยก็เพราะว่าถ้าจะต้องการวินิจฉัยภาวะ พี อี pulmonary embolism จริง ๆ แล้วเนี่ยการวินิจฉัยที่เหมาะสมนะครับควรจะต้องเป็นการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของหลอดเลือดแดงของปอดนะครับแต่เนื่องจากหลอดเลือดแดงของปอดจำเป็นต้องอาศัยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดสำหรับผู้ป่วยในบางกรณีที่มีข้อจำกัดต่างๆ ที่ไม่สามารถไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ได้นะครับการตรวจอัลตราซาวด์มีข้อดีเหนือจากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็คือการตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยเราสามารถเข็นเครื่องอัลตราซาวด์ไปข้างเตียงผู้ป่วยนะครับแล้วก็ทำการตรวจและให้การวินิจฉัยได้ การตรวจพบว่ามีลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดดำลึกส่วนขานะครับเน้นย้ำว่าเป็นหลอดเลือดดำลึกส่วนขาส่วนต้นขานะหรือ proximal ดี วี ที นะครับตรงนี้เนี่ยการตรวจพบเนี่ยก็จะบ่งบอกได้ว่าอาจจะสามารถทำให้แพทย์ผู้ทำการรักษามีความมั่นใจในการรักษาภาวะ pulmonary embolism มากยิ่งขึ้นนะครับผมคือสามารถให้การรักษาไปได้เลย ถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับการวินิจฉัยด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมีการศึกษาที่พบว่าประมาณแค่ หนึ่ง ใน เจ็ด ของผู้ป่วยทั้งหมดที่เป็น พี อี นะครับผมที่จะตรวจพบว่ามีลิ่มเลือดอยู่ภายในหลอดเลือดดำส่วนต้นขาเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าการที่ตรวจอัลตราซาวด์แล้วไม่พบลิ่มเลือดก็ไม่ได้หมายความว่าคนไข้จะไม่มี พี อี นะครับสำหรับข้อบ่งชี้ถัดไปในเกี่ยวกับเรื่องของการวินิจฉัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำลึกส่วนขาโดยตรงนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะมีการประเมินความเป็นไปได้จากการให้คะแนนความเป็นไปได้ทางคลินิกนะครับผม สิบ ข้อด้วยกันที่เราเรียกอันอย่างคุ้นเคยคุ้นชินว่า Wells Score นะครับข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เก้า ผมจะถือเป็น positive score ถ้ามีประวัติมีอาการมีอาการแสดงอย่างใดอย่างหนึ่งตามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เก้า เราก็จะให้คะแนนข้อละบวกหนึ่งนะครับ มีข้อสุดท้ายที่จะเป็น negative score ลบสอง ข้อสุดท้าย alternative diagnosis เนี่ยในความหมายนี่ก็หมายความว่าคนไข้อาจจะมีอาการและก็อาการแสดงที่สงสัยใกล้เคียงกับภาวะ deep vein thrombosis มาก่อนนะครับแต่ว่าได้รับการวินิจฉัยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นนะเป็นสาเหตุจากโรคอื่น ไม่ใช่จากภาวะลิ่มเลือดอุดตันมาก่อน ถ้ามีข้อนี้ก็จะเป็นลบสองคะแนนนะครับหลังจากเรามารวบรวมบวกลบคะแนนกันแล้วเนี่ยจะมีการประเมินความเป็นไปได้นะครับผมของการเป็นภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำลึก ในกรณีที่มีคะแนนมากกว่าหนึ่งถึงสองก็มีความน่าจะเป็นในระดับปานกลาง ในกรณีที่มีคะแนนมากกว่า สอง ขึ้นไปนะก็มีความน่าจะเป็นสูงขึ้น ใน สอง กลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกเป็นกลุ่ม ดี วี ที likely นะครับก็ตรงไปตรงมาว่าในกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าการตรวจลำดับขั้นถัดไปเนี่ยก็จะต้องเป็นการตรวจอัลตราซาวด์นะครับในกลุ่มที่คะแนนน้อยกว่า หนึ่ง ก็ถือว่ามีความน่าจะเป็นที่จะเป็น ดี วี ที น้อยนะครับเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดี วี ที unlikely แล้ว ดี วี ที unlikely เนี่ยก็ยังไม่หมดภาระของหมอเอ็กซเรย์เรานะครับยังจะต้องมีการตรวจค่าแลบในเลือดอีกค่าหนึ่งนะครับผมคือค่าของ D-dimer ในกรณีที่เป็นกลุ่มของ ดี วี ที unlikely แล้วก็ถ้าค่าของ D-dimer เนี่ย negative ไม่จำเป็นจะต้องมาตรวจอัลตราซาวด์มีการศึกษาพบว่าใน สาม เดือนถัดจากนี้เนี่ยในกรณีที่เป็น ดี วี ที unlikely แล้วก็ D-dimer เนี่ย negative ภายใน สาม เดือนเนี่ยก็จะปลอดภัย มีโอกาสที่จะตรวจพบ deep vein thrombosis เนี่ยได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ในอีกกรณีหนึ่งนะครับในกลุ่มของ ดี วี ที unlikely แต่ว่า D-dimer positive กลุ่มพวกนี้ยังถือว่ามีข้อบ่งชี้สำหรับการส่งตรวจอัลตราซาวด์เป็นลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเห็นว่าที่ไปที่มาว่าทำไมใน หนึ่ง ปีเนี่ยเราถึงจะต้องทำการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อวินิจฉัยภาวะนี้เนี่ยมากกว่า หมื่น เคสใน Ramathibodi นะครับการตรวจวินิจฉัยโรคของหลอดเลือดในทางของรังสีแพทย์เองนะครับผมเราจะใช้วิธีการตรวจที่เราเรียกว่าเป็น complete duplex ultrasound หรือเรียกย่อว่าเป็น ซี ดัส นะครับซึ่งการตรวจ ซี ดัส อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตรวจภาพวินิจฉัยของอัลตราซาวด์ที่ขั้นสูงนะจำเป็นจะต้องหาอาศัยความเชี่ยวชาญของการตรวจ มีการใช้โหมดการทำงานของอัลตราซาวด์เนี่ยที่มากกว่าโหมดทำงานปกตินะครับต้องใช้โหมดการทำงานปกติที่ให้ข้อมูลเรื่องของกายวิภาค ต้องใช้โหมดทำงาน Doppler เพื่อที่จะบอกลักษณะการไหลเวียนของเม็ดเลือด ซึ่งถ้าด้วยกระบวนการต่างๆ แล้วขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็จะถือว่ายุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานาน อาจจะไม่เหมาะสมในกรณีของการตรวจ ดี วี ที นะครับ เพราะว่าการตรวจ ดี วี ที เนี่ยถือว่าเป็นภาวะที่เร่งด่วน ผู้ป่วยจะต้องได้รับการตรวจในระยะเวลาที่รวดเร็วและก็เหมาะสมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จึงมี concept ของ Care Ultrasound หรือ POCUS นะครับ Point of Care Ultrasound หรือ POCUS เนี่ยโดยนิยามเนี่ยก็คือการตรวจอัลตราซาวด์ที่ลดทอนขั้นตอนบางส่วนของการตรวจแบบเต็มทุกขั้นตอนลง เหลือเฉพาะขั้นตอนที่จำเป็นจริง ๆสำคัญจริง ๆ แล้วก็ได้คำตอบแบบตรงไปตรงมาว่ามีหรือไม่มีภาวะที่สงสัยอยู่นะครับขั้นตอนอันนี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะครับผมบุคลากรทางการแพทย์ทุกสาขานะครับที่ได้รับการฝึกฝนนะครับผมสามารถทำได้นะครับเป็นที่ยอมรับในกรณีฉุกเฉินในกรณีนอกเวลา ในกรณีของพื้นที่ห่างไกล หรือใน สถาบันที่ไม่ได้มีรังสีแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่นะครับเรามาดูความแตกต่างของ point of care ultrasound แล้วก็ complete duplex ultrasound นะครับสไลด์แรกที่เอามาให้ดูกันเนี่ยก็เป็นในกรณีที่เราต้องการจะวินิจฉัยว่าไม่ได้มีลิ่มเลือดอยู่ภายในหลอดเลือด ในส่วนของ point of care ultrasound เนี่ยเราจะใช้เป็น grayscale compression นั่นหมายความว่าเราจะวางหัวตรวจของเราเนี่ยในแนวตัดขวางบริเวณของหลอดเลือด จะเห็นมีวงกลม สอง วง ตัว A คือหลอดเลือดแดง ตัว V คือหลอดเลือดดำนะครับแล้วก็เราจะแบ่งรูปที่แสดงเป็น สอง ภาพด้วยกัน ภาพที่แสดงอยู่ด้านนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ตรวจออกแรงกดหัวตรวจลงนะครับผมถ้าไม่มีลิ่มเลือดอยู่ภายในหลอดเลือด เราจะสามารถกดให้หลอดเลือดนั้นเนี่ยแบนสนิทลงได้นะครับอันนี้คือสิ่งตรวจพบจาก point of care ultrasound ที่จะบ่งบอกว่าไม่ได้มีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ภายในหลอดเลือดดำในขณะนี้ถ้าเป็น Complete Duplex Ultrasound จะเห็นว่าเรายังใช้ Grayscale Compression เหมือนเดิมนะครับผมโหมดการทำงานปกติ แล้วก็ออกแรงกดหลอดเลือดในแนวตัดขวางเหมือนกัน แต่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือภาพสี Colorful Image กับเส้นกราฟ Spectral Waveform นะครับซึ่งจะมาช่วยบอกลักษณะการไหลเวียนของเม็ดเลือด ในภาพสีเราจะเห็นว่ามีหลอดเลือด สอง อันที่คู่ขนานกัน สีแดงคือหลอดเลือดแดง สีน้ำเงินคือหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดำที่เห็นสีแตกต่างกัน ก็เนื่องจากว่ามีทิศทางการไหลเวียนของเม็ดเลือดที่แตกต่างกันนะครับสุดท้ายเรื่องของเส้นกราฟ Spectral Waveform นะครับเป็นเส้นกราฟที่บ่งชี้ข้อมูลนะครับแกนตั้งจะเป็นเรื่องของความเร็วของเม็ดเลือด ส่วนแกนนอนเนี่ยจะเป็นเวลา อันนี้ก็จะบอกว่ามีในระยะเวลาที่เราต้องการตรวจอยู่เนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดไหลเวียนอยู่ภายในหลอดเลือดดำที่เราต้องการตรวจอยู่เนี่ยมีความเร็วค่าหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งตรวจพบของในกรณีที่ไม่ได้มีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ในกรณีที่มีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ภายในนะครับใน POCUS ultrasound เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการกดและเปรียบเทียบนะครับภาพทางซ้ายมือเป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำการกดภาพขวามือนะครับเป็นภาพที่ออกแรงกดในแนวตัดขวาง ก็จะเห็นว่าหลอดเลือดดำแสดงด้วยตัว V เนี่ยไม่สามารถกดลงให้แบนสนิทได้ หรือถ้าในกรณีที่ลิ่มเลือดนั้นมีอายุมากขึ้นนะครับผมจากสีดำที่เห็นในตอนแรกเนี่ยอาจจะเริ่มขาวขึ้นนะครับดังนั้นเกณฑ์ในการวินิจฉัยเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ข้อด้วยกัน หนึ่ง ก็คือไม่สามารถกดให้หลอดเลือดแบนสนิทลงได้ หรือ สอง เราเห็นคลื่นสะท้อนเห็นเป็นสีขาวของลิ่มเลือดอยู่ภายในหลอดเลือดก็ได้ อันนี้คือสิ่งตรวจพบที่จะได้จาก point of care ultrasound ส่วน complete duplex ultrasound เราจะเห็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาครับผม สิ่งที่เราจะเห็นเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ถ้ามีลิ่มเลือดอยู่ภายในหลอดเลือด นั่นก็หมายความว่าจะไม่มีเม็ดเลือดที่ไหลเวียนภายในหลอดเลือดนั้นๆ เมื่อไม่มีเม็ดเลือดที่ไหลเวียนอยู่ภายในหลอดเลือดนั้นๆ ก็จะไม่แสดงสัญญาณไหมครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณภาพสีหรือสัญญาณเส้นกราฟก็ตามนะครับอันนี้ก็คือการตรวจพบของในกรณีที่มี deep vein thrombosis ของ complete duplex ultrasound ซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าเราทำ complete duplex ultrasound เนี่ยก็เท่ากับว่ามีขั้นตอนที่เพิ่มเติมแล้วก็ยุ่งยากขึ้นมา ขั้นตอนที่ยุ่งยากขึ้นมาก็คือเวลาที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับขอโฟกัสที่ตัวของ POCUS ultrasound ก่อนนะครับ POCUS ultrasound เองเนี่ยยังแบ่งย่อยออกเป็น สาม รูปแบบการตรวจ หนึ่ง คือ two region compression ultrasound หรือ ทู คัส สอง ก็คือ extend compression ultrasound หรือ อี คัส และ สาม ก็คือ complete compression ultrasound หรือ ซี คัส นะครับสามอันนี้มี ใช้การตรวจเหมือนกันก็คือ Ultrasound Compression นะครับผมแสดงภาพหลอดเลือดในแนวตัดขวางแล้วออกแรงกด ถ้าไม่มีลิ่มเลือดจะสามารถกดให้หลอดเลือดดำนั้นแบนสนิทได้ แต่ว่าถ้ามีลิ่มเลือดก็จะไม่สามารถกดให้หลอดเลือดดำแบนสนิทได้ ต่างกันตรงตำแหน่งของหลอดเลือดที่ตรวจครับผม ถ้าเป็น two region นะตรวจหลอดเลือดแค่ สองตำแหน่งเท่านั้น หนึ่ง ก็คือใต้ต่อขาหนีบเพื่อที่จะตรวจหลอดเลือด common femoral vein นะครับสองก็คือบริเวณข้อพับด้านหลังเพื่อที่จะตรวจหลอดเลือด popliteal vein นะครับสรีรวมเวลาเนี่ยก็คงไม่เกิน ห้า นาที เผลอๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็น่าจะทำการตรวจ two region compression ultrasound ได้สำเร็จนะครับผมถัดมา extend compression ultrasound นะครับ อันนี้เราจะเพิ่มรายละเอียดของการตรวจมากขึ้น นั่นก็คือจากจุดเริ่มต้นที่ใต้ต่อขาหนีบที่หลอดเลือด common femoral vein เนี่ย เราจะทำการกดตรวจหลอดเลือดในทุกๆระยะ หนึ่ง ไม่เกิน สอง เซนติเมตรนะครับ ตลอดแนวความยาวของต้นขา นั่นก็หมายความว่าเราเพิ่มการตรวจตลอดแนวของหลอดเลือด femoral vein มาด้วย จนท้ายที่สุดที่หลอดเลือด popliteal vein นะครับ สุดท้าย complete compression ultrasound นอกเหนือจากการตรวจหลอดเลือดของต้นขาแล้ว เรายังทำการกดตรวจในหลอดเลือดส่วนน่องร่วมด้วยนะครับคงมีคำถามว่าแล้วแบบแผนการตรวจแบบไหนที่คิดว่าเป็นแบบแผนที่นิยมที่สุดนะครับผมแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับการตรวจ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากก็ไม่มากไปและก็ไม่น้อยไป ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม Extend Compression Ultrasound ถือเป็นแบบแผนที่ได้รับการยอมรับและก็นิยมมากที่สุดนะครับถ้าเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็หมายความว่าการที่เรามาเลือกใช้ two region นะครับกดเฉพาะ สอง จุด นั่นก็หมายความว่าเราจะพลาดการวินิจฉัยในกรณีที่มีthrombus อยู่ภายในหลอดเลือด femoral vein ซึ่งถือว่ามีความสำคัญทางคลินิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุดตันของหลอดเลือดดำหรือเรื่องของการหลุดลอยของลิ่มเลือดขึ้นไปอุดตันที่หลอดเลือดแดงของปอดนะครับเปรียบเทียบกับ complete compression ultrasound นะครับผมถึงแม้ว่าการตรวจที่มากขึ้นจะทำให้เราได้ข้อมูลมากขึ้น แต่นั่นก็หมายความว่าการตรวจที่มากขึ้นก็ใช้เวลาที่มากขึ้น แล้วเวลาที่มากขึ้นของการตรวจหลอดเลือดส่วนน่องนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้เวลามากนะครับผมอาจจะมากกว่าการตรวจหลอดเลือดส่วนต้นขาเนี่ยอย่างน้อย สี่ถึงห้า เท่าขึ้นไป เนื่องจากหลอดเลือดส่วนขาเนี่ยมีจำนวนมากอย่างน้อยเนี่ยที่เราต้องดูเนี่ยคือ สาม คู่หรือ หก เส้นนะครับผมแล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กดูได้ยากนะครับผมเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยการได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากับระยะเวลาที่เสียไป ก็คือเลือกทางสายกลางครับผม Extend Compression Ultrasound เป็นอันที่ถูกแนะนำแล้วก็เป็นอันที่ยอมรับมากที่สุดสำหรับการตรวจ POCUS Ultrasound ถัดจาก POCUS Ultrasound แล้วเราก็จะทราบว่าผู้ป่วยที่เราสงสัยว่ามีภาวะลิ่มเลือดอุดตันภายในหลอดเลือดดำลึกหรือเปล่าเนี่ยมีหรือไม่มีthrombus หลังจากนั้นแล้วนะตามคำแนะนำของ Society ของ Radiology in Ultrasound Consensus นะครับผมให้คำแนะนำว่าแม้ว่า POCUS จะตรวจพบหรือไม่พบลิ่มเลือดก็ตาม ควรจะต้องได้รับการตรวจด้วย ซี ดี ยู เอ เอส หรือ Complete Duplex Ultrasound ในระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันถัดมาเสมอ ในกลุ่มที่เราตรวจไม่พบลิ่มเลือด จุดประสงค์ของการตรวจก็เพื่อยืนยันให้แน่ใจครับผมว่าไม่ได้มีลิ่มเลือดอยู่จริงๆ หรือในกรณีที่เราตรวจพบลิ่มเลือดแล้ว การตรวจ ซี ดัส ก็จะให้ข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เช่น มีที่หลอดเลือดที่ไหนบ้าง ขอบเขตไปถึงไหนอย่างไรนะครับผมอายุของลิ่มเลือดเป็นอย่างไร และผลที่ส่งผลต่อการลักษณะการไหลเวียนของระบบหลอดเลือดดำนั้นเป็นอย่างไรนะครับคำตอบเหล่านี้เนี่ยเราจะได้จาก Complete Duplex Ultrasound นะครับหลังจาก Complete Duplex Ultrasound ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว ก็อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมต่อไปนะครับในกลุ่มที่ตรวจพบว่ามีลิ่มเลือดอุดตันนะครับในหลอดเลือดส่วนต้นขานะครับผมหรือส่วนน่องที่มีความเสี่ยงสูง แล้วจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาด้วยยากลุ่มสลายลิ่มเลือดนะครับผมต้านการแข็งตัวของเลือด พวกนี้เนี่ยเราจะต้องทำ ซี ดัส เพื่อตรวจติดตามอีกครั้งหนึ่ง สาม เดือนหลังจากการรักษาเพื่อที่จะดูว่ามีการกลับเป็นซ้ำหรือเปล่านะครับในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับการรักษาก็จะเป็นกลุ่มที่ตรวจไม่พบว่ามีลิ่มเลือดอุดตัน แต่ยังคงมีอาการอยู่นะครับหรือในกลุ่มที่ตรวจพบลิ่มเลือดอุดตันอยู่ในหลอดเลือดส่วนน่อง เราก็มาตรวจติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันมีการ progress ขึ้นมาที่หลอดเลือดส่วนต้นขาแล้วหรือยังจำเป็นจะต้องรักษาหรือเปล่านะครับผมก็แนะนำให้ทำ ซี ดัส อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใน เจ็ด วันถัดมานะครับก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกสไลด์หนึ่งที่บอกว่าทำไมทำไมนะครับผมถึงมีการตรวจอัลตราซาวด์ ดี วี ที ที่ภาควิชาเอ็กซเรย์ของเราภาควิชารังสีของเราที่รามาธิบดีเนี่ยประมาณ หมื่น ขาต่อปีนะครับผมถ้าเราจะต้องทำ Complete Duplex Ultrasound ทั้งหมดในคนไข้ทุกราย มันก็จะเป็นภาระที่หนักจนเกินไปสำหรับรังสีแพทย์นะครับผมทาง Consensus ของ Radiology Society เนี่ยก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะครับผมตามโปรโตคอลที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้ Grayscale Compression ในรูปแบบของ Complete Compression Ultrasound นะครับนั่นก็หมายความว่ามีการกดหลอดเลือดทั้งต้นขาแล้วก็ส่วนน่องนะครับร่วมกับการแสดงผลการไหลเวียนของเม็ดเลือดที่หลอดเลือด Common Femoral Vein ที่ต้นขานะครับสองข้างเปรียบเทียบกัน เพื่อที่จะดูว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็มีการทำ augmentation หรือการบีบกล้ามเนื้อส่วนน่องปลายกว่าตำแหน่งที่เราตรวจ แล้วก็ทำการ record เส้นกราฟบริเวณของหลอดเลือด popliteal vein นะครับผมเพื่อที่จะดูว่ามีการอุดตันหรือเปล่านะครับที่พูดมาก็จะเป็นสิ่งที่เขา recommend มานะครับผมว่าเขาทำกันมาอย่างไรนะครับถัดมาที่จะพูดถึงนะครับผมก็จะเป็นเรื่องว่าแล้วในรามาธิบดีของเราเราทำกันอย่างไร ในรามาธิบดีของเรานะครับผมช่องสุดท้ายที่แสดงให้ดูเปรียบเทียบเป็นตารางเนี่ยก็เห็นว่ารามาธิบดีของเราเนี่ยเราเลือกใช้ complete duplex ultrasound แล้ว complete duplex ultrasound ของเราเนี่ยก็มากกว่า complete duplex ultrasound ที่ทาง Society of Radiology in Ultrasound แนะนำนะครับผมจะเห็นว่าเราทำหลอดเลือดทุกเส้นทุกตำแหน่งนะครับผมรวมถึงหลอดเลือด เอ ที วี หลอดเลือดดำที่อยู่ด้านหน้าของน่องนะครับซึ่งตาม consensus หรือตาม guideline ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหลอดเลือดคู่นี้มากนักนะครับแต่ทางรามาธิบดีของเราเนี่ยเราก็ทำแล้วสิ่งที่เราทำนะครับเราทำทั้ง compression จาก grayscale เราทำทั้งการแสดงภาพสีแล้วก็การแสดงเส้นกราฟนะครับเหตุผลของเราก็คือเนื่องจากเราเป็นสถาบันการศึกษา เราจำเป็นจะต้องให้trainee ของเรามีประสบการณ์นะครับเรียนรู้ให้มากที่สุดฝึกฝนปฏิบัติให้มากที่สุด ดังนั้นเราก็เลยเลือกเป็นโปรโตคอลที่มากกว่าที่เขาแนะนำกันมานะครับส่วน POCUS Ultrasound เราก็มีที่ใช้โดยที่ที่เราใช้มากที่สุดก็จะเป็น Extend Compression Ultrasound นะครับเราจะใช้ในกรณีที่เป็นเมื่อเราต้องการ screening ว่าผู้ป่วยนั้นเนี่ยมี Deep Vein Thrombosis อยู่หรือเปล่านะครับโปรโตคอลถัดมานะครับผมที่เราใช้ถ้ามีบางกรณีเหมือนกันที่มีระยะเวลาที่จำกัด เราอาจจะไม่สามารถทำ complete duplex ultrasound ในแบบ Ramathibodiสไตล์ได้นะครับผมเราก็ทำตาม consensus ในกรณีที่มีระยะเวลาที่จำกัดนะครับส่วน complete compression ultrasound เราก็ทำแต่เราทำในกรณีไหนทราบไหมฮะเราทำในกรณีที่หลังจากที่trainee ของเราทำ complete duplex ultrasound ไปแล้ว แล้ว staff ของเราต้องการตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งเราก็จะใช้โปรโตคอลที่เป็น complete compression ultrasound ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นแสดงให้ดูว่าที่ Ramathibodi เนี่ยเราทำกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับหลอดเลือดทางต้นขาเราก็จะทำไล่ทำตั้งแต่ grayscale compression ของหลอดเลือด common femoral vein femoral vein และ popliteal vein นะครับมี color flow image ของหลอดเลือดทั้งสามนะครับมี spectral waveform ของหลอดเลือดทั้ง สาม เช่นกัน เราทำลงมาถึง calf นะครับเราทำหลอดเลือด สาม คู่นะครับแรกเริ่มก็คือวางหัวตรวจทางด้านหน้า เพื่อตรวจหลอดเลือด anterior tibial vein นะครับผมมีการ demonstrate ตัวของหลอดเลือดให้ได้ แล้วก็มีการกดให้หลอดเลือดแบนสนิทลงได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ถัดมาเราก็ทำการใส่สัญญาณภาพสี color flow ของหลอดเลือด เอ ที วี anterior tibial vein นะครับหลังจากนั้นเรามาดูหลอดเลือด posterior tibial vein กับ peroneal vein โดยเปลี่ยนตำแหน่งของการวางหัวตรวจมาทางด้านในค่อนไปทางด้านหลังของน่องนะครับเพื่อที่จะดูหลอดเลือด posterior tibial vein กับ peroneal vein โดยใช้หลักการตรวจเหมือนกันนะครับทั้ง complete compression ultrasound แล้วก็ color flow image นะครับจะเห็นว่าในหลอดเลือดส่วนน่องนะครับผมเราไม่ได้ทำการแสดงผลเป็นเส้นกราฟหรือ spectral waveform นะครับผมเพราะว่า หนึ่ง คือไม่มีประโยชน์ทางคลินิกนะครับผมแล้วก็ สอง มันจะทำให้เราใช้เวลาในการตรวจเนี่ยค่อนข้างนานนะครับข้อมูลที่ทางรังสีแพทย์ทำนะครับผมมีแค่นั้นไหม มีแค่เพิ่มเติมของการตรวจน่องขึ้นมาไหม เพิ่มเติมเรื่องของ color flow image เข้ามาแค่นั้นไหมนะครับผมคำตอบก็คือไม่นะครับผมรังสีแพทย์ของเราเนี่ยยังมีความเยอะมากกว่านั้นนะครับความเยอะของเราเนี่ยก็คือมีการบอกรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ทั้งหมดที่ควรจะบอกได้จากการตรวจอัลตราซาวด์นะครับการตรวจที่ผ่านมาอาจจะตอบได้แค่ว่ามีลิ่มเลือดอุดตัน หรือไม่มีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ที่หลอดเลือดตำแหน่งไหน แต่รายละเอียดถัดไปที่ทางรังสีแพทย์จะทำให้จะรายงานผลไปเนี่ยเราจะบอกท่านด้วยว่าลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร อายุมาก อายุน้อย มีความจำเป็นจะต้องรักษารีบด่วนอย่างไร หรือมีแนวทางการรักษาที่เหมาะสมอย่างไรนะครับยกตัวอย่างในกรณีแรก ถ้าลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันนะครับลิ่มเลือดในระยะนี้เนี่ยสีเนี่ยจะยังเป็นสีที่ดำสนิทนะครับ จะสังเกตได้ก็คือการกดกดจะกดไม่ลง แต่ว่ากดไม่ลงเนี่ยเราสามารถกดได้นิดหน่อยนะครับนั่นก็หมายความว่า thrombus ที่เกิดขึ้นในระยะนี้เนี่ยยังคงมีความนุ่มอยู่นะครับจะ confirm ได้ว่ามันเป็น thrombus จริงๆเนี่ยที่เรากดไม่ลงเนี่ยก็คือเมื่อเราให้แสดงผลเป็นภาพสีนะครับก็จะไม่เห็นสัญญาณภาพสีในส่วนของ color flow image thrombus ที่อายุมากขึ้นนะครับเป็น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับก็จะเห็นว่าสีใน thrombus เนี่ยก็จะเริ่มขาวขึ้นสังเกตได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วเวลาที่กดเนี่ยก็กดไม่ลง กดไม่ลงไม่พอนะครับไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วย นั่นก็หมายความว่าอายุของ thrombus ที่มากขึ้นก็จะขาวขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นนะครับผมเจอลักษณะแบบนี้ก็บอกได้ว่าก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ รวมถึง thrombus บางอย่างที่อาจจะมีอันตราย ยกตัวอย่างกรณีนี้ที่แสดงให้ดูนะครับ ตัว T คือ thrombus นะครับ ตัว V คือพื้นที่ของหลอดเลือดที่ยังมีเลือดไหลเวียนได้อยู่นะครับ เมื่อเราทำการกด compression ก็จะเห็นว่าในส่วนที่มี thrombus ไม่สามารถกดลงได้ และถ้าเราพิจารณา thrombus ทั้งในแนวตัดขวางแล้วก็แนวยาวเนี่ยก็จะเห็นว่า thrombus เนี่ยมีลักษณะเป็นแค่ก้อนสั้นๆนะครับผมแล้วก็ติดอยู่กับผนังของหลอดเลือด ลักษณะแบบนี้เราเรียกเป็น free floating thrombus นะครับเป็น thrombus ที่มีความอันตรายนะครับผมเนื่องจากว่าเขาพร้อมที่จะหลุดลอยขึ้นไปนะครับผมแล้วก็หลุดลอยขึ้นไปที่หลอดเลือดที่ปอดนะครับผมเกิดเป็นภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดงของปอดได้นะครับ ลิ่มเลือดที่เป็น free floating thrombus พวกนี้เนี่ยก็มักจะหลุดลอยขึ้นมาจากการอุดตันที่อยู่ในส่วนปลายกว่านั้นนะครับยกตัวอย่างแถวบนนะครับจะเป็นหลอดเลือด popliteal vein ส่วนบนนะครับจะเห็นลักษณะของ free floating thrombus อยู่นะครับกดได้ไม่หมด แล้วก็เห็นขอบบนขอบล่างของ thrombus ถัดลงมาเราก็demonstrate ได้ว่ามีลิ่มเลือดอยู่ภายในหลอดเลือด popliteal vein ซึ่งไม่ต่อกันกับหลอดเลือดที่เป็น free floating thrombus ที่เรา demonstrate ได้จากหลอดเลือดส่วนต้นนะครับ ในระยะเวลาที่มากกว่านั้น ในระยะเวลาที่มากกว่า สอง สัปดาห์นะครับเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ thrombus เนี่ยที่มีลักษณะหลากหลายแตกต่างกันออกไป ตัวอย่างแรกที่แสดงให้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเห็น thrombus สีขาวๆเหมือนกันนะครับในลูเมนของหลอดเลือด มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้บ้างเล็กน้อยนะครับดูเผินๆอาจจะเหมือนใหม่ แต่ถ้าเราใช้ color flow image ร่วมด้วยเนี่ยก็จะเห็นว่ามีสีที่เห็นเนี่ยก็บ่งชี้ว่ามีเม็ดเลือดที่ไหลเวียนผ่านได้นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเราลองมีจินตนาการ เราก็จะเห็นว่า thrombus แบบนี้เนี่ยก็จะต้องเป็น thrombus ที่มีลักษณะเป็นรูพรุนคล้ายรังผึ้งนะครับพวกนี้ก็แสดงว่ามีการเสื่อมสลายของ thrombus ไปบางส่วนนะครับผมก็มักจะเกิดใน thrombus ที่มีอายุมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป อีกกรณีหนึ่งผม thrombus เสื่อมสลายไปเกือบหมดเหลือเฉพาะ thrombus ที่อยู่ริมริมขอบขอบของผนังหลอดเลือดนะครับหมอเอ็กซเรย์อาจจะบรรยายเป็น eccentric thrombus หรือว่าอาจจะเห็นเป็นผนังของหลอดเลือดที่หนาขึ้นอย่างไม่สม่ำเสมอ พวกนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับหรือการเสื่อมสลายไปนะครับผมแต่ว่า thrombus ไม่ได้ไปเกาะอยู่ที่ผนัง thrombus ยังอยู่ตรงกลางเห็นเป็นแถบเป็นเส้น เราก็จะเรียกเป็น internal band นะครับนานวันเข้านะครับ internal band ของเราก็หดเล็กลง เห็นเป็นขีดขาวๆเรียกเป็น internal web เหล่านี้ล้วนแต่บอกว่ามันเป็น thrombus ที่เก่าแล้วนะครับผมอายุมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป สิ่งตรวจพบที่มากกว่านั้นอีกนะครับผมนอกเหนือจากที่ว่าไปเมื่อสักครู่หนึ่งแล้วนะก็จะเห็นว่าถ้านานวันเข้านะครับผมหลอดเลือดดำที่มีลิ่มเลือดอยู่เนี่ยก็จะหดเล็กนะครับผมนั่นคือมีกระบวนการของ retraction ภาพแสดงตามยาวเนี่ยก็จะเห็นว่าหลอดเลือดดำมีขนาดเล็กผนังหนา อันนี้ก็คือหมายความว่ามีกระบวนการทั้งการเสื่อมสลายไม่หมดของ thrombus นะครับผมร่วมกับมีการหดตัวของหลอดเลือดร่วมด้วยนะครับในกรณีที่ thrombus ไม่มีการเสื่อมสลาย ก็จะเห็นว่าหลอดเลือดดำเนี่ยหดเล็กแล้วก็ไม่มีเลือดผ่านถือเป็น no recanalization แล้วก็มี process ของ retraction นะครับผมพวกนี้เนี่ยก็บ่งชี้ว่า thrombus ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นมานานแล้วก็เป็นมานานเกิน สอง สัปดาห์โดยสรุปอายุของลิ่มเลือดที่เราจะเห็นเนี่ยลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นใหม่ๆผมจะมีความนิ่มแล้วก็เห็นจากอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นสีดำนะครับระยะเวลาที่ผ่านไปลิ่มเลือดเนี่ยมันก็จะมีความแข็งมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่เห็นเป็นภาพสะท้อนคลื่นเสียงสะท้อนในอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสีขาวมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกินระยะ สอง สัปดาห์ขึ้นไป อาจจะเห็นสีขาวที่มีรูปร่างแตกต่างหลากหลายกันออกไป เหล่านี้มีความสำคัญเนื่องจากมีการศึกษาที่แสดงผลของการรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยในกลุ่มของ thrombus ที่ยังคงเห็นลักษณะเป็นสีดำหรือมีความนิ่มนะครับผม thrombus เหล่านี้เนี่ยจะให้ผลตอบสนองเมื่อเรารักษาด้วยยากลุ่มต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับในขณะที่ thrombus สีขาวรูปร่างต่างๆที่ว่ามาในสไลด์หลังนะครับหลังสองสัปดาห์มาแล้วเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยมีการศึกษาที่ชัดเจนครับผมว่าเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงภายหลังจากการได้ยาก็เป็น guideline ได้ว่ากลุ่มไหนควรจะได้รับยาหรือไม่อย่างไรนะครับผม ดังนั้นในการรายงานผลของคุณหมอเอ็กซเรย์เมื่อก่อนเราอาจจะคุ้นชินกับคำว่า acute thrombus หรือว่า chronic thrombus นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยง เราจะไม่รายงานผลของ chronic ดี วี ที หรือ chronic thrombus นะครับแต่เราจะใช้คำว่า post thrombotic change แทนนะครับเพื่อให้clear cut กันไปเลยว่าอันไหนเป็น thrombus อันไหนไม่ใช่ thrombus เมื่อเป็น post thrombotic change แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้รักษาเหมือน ดี วี ที นะครับแต่เราก็จะรักษาตามแต่ว่า thrombus ที่หลงเหลืออยู่มันไปทำให้เกิดการไหลเวียนอย่างไรนะครับการไหลเวียนที่ว่านะครับผมก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งเป็นการอุดกั้นแบบสมบูรณ์ของหลอดเลือดดำนะครับผมมีการตีบของหลอดเลือดดำรวมถึงมีการไหลย้อนทิศทางของเลือดดำด้วย ซึ่งการวินิจฉัยภาวะต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้การตรวจ Doppler ultrasound ที่แสดงผลเป็นเส้นกราฟหรือว่า spectral waveform ซึ่งก็จะมีรายละเอียดวิธีการตรวจที่ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับผมสำหรับถ้าจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจภายในชั่วโมงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเวลาที่ไม่เพียงพอนะครับอย่างไรก็ดีถ้าท่านใดต้องการทราบรายละเอียดของการวินิจฉัยภาวะต่างๆ เหล่านี้นะครับก็ขอฝากหนังสือคลื่นเสียงความถี่สูงของหลอดเลือดส่วนปลายนะครับโดยผมเองนะครับธนพงศ์ พันธุ์พิกุลเป็นผู้นิพนธ์นะครับผมตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์หนังสือจุฬาเหลือไม่มากแล้วครับผมเหลือประมาณ หกสิบ เล่มนะครับผมก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ทุกเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ หวังว่าความรู้ที่ทุกท่านได้รับในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มที่สงสัยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำลึกส่วนขานะครับผมถึงแม้ว่าการตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดนะครับผมจะดูเหมือนเป็น การตรวจที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับผมต้องอาศัยความชำนาญแต่เนื้อหาในวันนี้เนี่ยทุกท่านได้ทราบแล้วว่าเราสามารถลดทอนการตรวจบางขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงได้เพื่อความรวดเร็วเพื่อความแม่นยำนะครับผมก็ขอเชิญชวนให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับผมทำการตรวจ POCUS อัลตราซาวด์นะครับทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยนะครับที่จะได้รับการวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วแม่นยำนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมค่อยเป็นรังสีแพทย์ที่จะมาช่วยท่านในการวินิจฉัยรวมถึงยืนยันการวินิจฉัยนะครับผมแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมต่อไปขอบคุณครับ